บรรยากาศหน้าร้อนนะคะ เดือนพฤษภาคม วันนี้ร้อนมาก ตอนบ่ายนะคะ วันนี้ร้อนมากเลย อากาศอบอ้าว แต่ว่าก็พยากรณ์ว่าฝนจะตกก็จะเริ่มมืดมาแล้วนะคะ นานแล้วไม่ได้อัพวิดีโอเรื่องดอกไม้เลยนะคะ มีภารกิจ นิดหน่อย เนี่ยช่วงนี้กลับมาบ้านนะคะ ดอกหางนกยูงเริ่มจะบานเยอะละ มีหลายสีนะคะ ออกแดง มีสีโทนสีส้มด้วย แต่ว่าก็จะมีดอกไม้หลายชนิดที่บานตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หางนกยูงนะคะ หางนกยูงฝรั่ง บานเต็มต้นแล้วช่วงนี้ มีหลายมุมมาก ทั่วสวนนะคะ ไปหลายๆมุม ต้นนี้ก็จะออกโทนสีแดง แต่ถ้าเกิดตรงนู้นนะคะ ไกลๆตรงนู้นอีกฝั่งหนึ่ง ตัวนั้นก็จะออกเป็นโทนสีส้ม ช่วงนี้ที่สวนก็จะ เริ่มมีสีสันนะคะ มีสีส้ม สีแดง สีเหลือง ปะปายนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูสีเหลืองนะคะ จะมีสีเหลืองอีกชนิดหนึ่ง นะคะ ช่วงนี้ก็บานเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะพาไปดูนะคะ อย่างนั้นตามไปดูนะคะว่า สีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นอะไร ตัวนี้เราจะพามาดู อันนี้ก็เป็นอะไรที่ปีนี้ออกดอกเยอะนะคะ อันนี้ออกดอกเยอะ มันก็ไม่ใช่โทนแบบโทนเหลืองนะ มันจะมีหลายสีนะคะ หลายสีนะคะ อยู่ในช่อดอกเดียวกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูไปซูมดูใกล้ๆนะคะ ว่า ต้นนี้นี่คืออะไรนะคะ ค่ะ พามาดูตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้ใต้ร่มเขาเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็จะคล้ายๆดอกคูณเนาะ แต่ว่าตัวนี้เขาเรียกว่าคูณเป็นอีกคูณอีกชนิดหนึ่งนะคะ เราเรียกว่าคูณสายรุ้งนะคะ หรือว่า รัตนพฤกษ์นะคะ บางคนเขาก็เรียกว่ารัตนพฤกษ์ ก็จะประมาณนี้ ช่อดอกก็จะแน่นประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าช่อดอกนี่เขาจะไม่ได้ห้อยเป็นระยะยาวเหมือนกับต้น ดอกคูณสีเหลืองๆนั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้ เขาจะมีออกโทน มีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็จะมีโทนสีอื่น เขาเรียกว่าคูณสายรุ้งอะเนาะ มันก็มีหลายสีนะคะ มีออกชมพู ออกเหลือง ออกประมาณนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นตัวหนึ่งที่จะพามาดูนะคะ อันนี้เราเรียกว่าคูณสายรุ้งเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ที่พูดถึงนะคะ ที่ว่าคูณสายรุ้งนะ เขาจะประมาณนี้ อันนี้คือตรงช่อนี้ก็จะเริ่มบานแล้ว เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้นะคะ ดอกสวย หนาแน่นสวยดี เขาจะมีแบบเหลือบๆเป็น มีชมพู ถ้าเกิดตุมๆนะคะ เขาก็จะออกสีชมพูที่มันเข้มมากกว่า แล้วก็บานก็จะเริ่มสีอ่อน ลงไปนิดนึง เนี้ยค่ะ อันนี้คือ คูนสายรุ้งนะ หรือว่ารัตนพฤกษ์นะคะ บางคนเขาก็เรียกรัตนพฤกษ์ สวยดี เนี่ยค่ะ ช่อดอกเขาก็จะหนาแน่นประมาณนี้เลย ดูตุมๆอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ อันนี้ยังไม่บาน ก็ถือว่าดกนะคะ ปีนี้ถือว่าดก ใครที่ชอบพวกตระกูลนี้นะ พวกคูน พวกราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์อะไรพวกนี้นะคะ อย่าลืมตัวนี้นะ ต้องมีตัวนี้ไว้สะสมด้วยนะคะ อันนี้ก็คือคูนสายรุ้งเนาะ สีสวย ประมาณนี้ อันนี้ค่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะ ไม่ผิดหวัง เนี่ยเขาก็จะดอกเขาก็จะเยอะ หนาแน่นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกไว้หลายปีแล้วนะ ก็ดอกเขาก็จะเริ่ม เพิ่มปริมาณเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกปีทุกปี เนี่ยค่ะ สวยดี ดูใกล้ๆนะคะ สวยงาม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ชอบ ไม้แปลกสะสมเนาะ เนี่ย รัตนพฤกษ์หรือว่าคูนสายรุ้ง บางคนอาจจะมีคูนขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คูนขาวก็สวย หรือว่ากัลพฤกษ์ ชัยพฤกษ์พวกนี้นะคะตะโกนพฤกษ์หรือว่าการละพฤกษ์ ก็จะมีตัวนี้คือรัตนพฤกษ์ ปลูกก็ง่ายนะคะ เขาก็จะปลูกเหมือนกับ คูนทั่วๆไปนะคะ เนี้ยค่ะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย แต่ว่าตัวนี้อาจจะ ขยายพันธุ์ยากนิดนึง คือถ้าเกิดจากเพาะเมล็ดเนาะเขาก็จะกลายพันธุ์ เพราะว่าอันนี้เขาเป็นลูกผสม เนี่ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะขยายพันธุ์เนี่ยก็จะต้องแบบ จากที่ตอนกิ่งนะคะ เขาถึงจะไม่กลายพันธุ์เนาะเขาถึงจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ เพราะไม่งั้นมันก็จะกลายพันธุ์เป็นสีอื่น เพราะว่า อีกต้นหนึ่งที่ได้พันธุ์มานะคะ จากต้นที่เขาเพาะเมล็ดอ่ะเขาก็บอกว่าจาก ตัวคูนสายรุ้งเหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยพอเขาโตมาเขาไม่ได้ออกโทนแบบมีเหลือบชมพูแบบนี้นะคะ เขาจะออกแบบ เป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะเหลืองอ่อนๆ แล้วก็จะเหลืองอ่อนกว่าคูนด้วยนะ ช่อก็ไม่ยาวไม่ห้อยเท่าคูน แต่ก็ดีมันก็ได้เป็นอีกแบบ อีกชนิดหนึ่งที่แตกต่างกันออกไป เนี่ยค่ะให้ดู อย่าลืมนะใครที่ชอบสะสมนะคะ ตระกูลพฤกษ์ หามาสะสมนะคะคูนสายรุ้งค่ะ ต้นสูงใหญ่แล้วนะคะ ดูใบจะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือใบคูนสายรุ้งเนาะ หรือว่ารัตนพฤกษ์ใบเขาจะเล็กกว่าใบคูนสีเหลืองนะคะ ใบเขาจะไม่ได้ขนาดใหญ่เท่านั้นนะคะแล้วก็ช่อดอกเขาก็จะไม่ได้ห้อยยาวแบบนั้นนะคะ เขาจะออกแบบดอกเป็นกระจุกเยอะกว่าไม่ได้ห้อยระยะประมาณนั้น เนี่ยค่ะเราสังเกตเขาจะเป็นกระจุกประมาณนี้ เนี่ย ก็จะข้างบนนู้น อันนี้ขนาดไม่ค่อยได้แดดเต็มที่นะคะ ถ้าเขาได้แดดเต็มที่ดอกเขาก็จะ เยอะกว่านี้เพราะว่าอันนี้มันก็จะบังกับต้นไม้อื่นเยอะ ก็เลยจะได้ดอกประมาณนี้ แต่ก็ถือว่าสวยอลังการอยู่นะคะ เนี่ยก็ถือว่าชื่นใจ เขาจะออกดอกคนละช่วงเวลากับต้นดอกคูณสีเหลืองนะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แต่สีชมพูอยู่หน้าบ้านก็มีนะคะตัวชัยพฤกษ์ เขาก็จะออกชมพูมากกว่านี้เนาะชมพูจนเป็นชมพูบานเย็น เข้มกว่าไอ้ตัวกัลปพฤกษ์นะคะแต่ว่าอยู่ด้านหน้าเดี๋ยววันหลังก็จะถ่ายให้ดูนะคะวันนี้พามาดูตัว รัตนพฤกษ์ก่อน เนี่ยค่ะ เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำเนาะ ใครที่ชอบนะคะแบบ เลี้ยงง่ายค่ะเป็นได้ร่มเงาด้วย สีก็สวยด้วยก็คือแนะนำตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ คูนสายรุ้งนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะ ใครมีพื้นที่นะคะปลูกเลย มันใช้พื้นที่ไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะ เราสามารถที่จะแต่งกิ่งอะไรพวกนี้ได้ ไม่ให้เขาต้นสูงมาก รัตนพฤกษ์นะคะของวันนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปหน้ามาดูว่าเราจะไปถ่าย ดอกไม้ชนิดไหนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ